สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมากับการอัปเดตข่าวด่วนข่าวไว จริงๆก็ไม่ไวแล้วล่ะ เพราะว่าแต่ว่าน้องอะเท้ายังไม่เหยียบปารีสไง เราก็เลยแบบถือว่าเป็นข่าวด่วนนะคะ ก็คือตอนนี้น้องแบมอยู่บนเครื่องบินกำลังบินจากเกาหลีนะคะ ไปปารีส ถ้าใครตื่นมาเมื่อเช้าก็จะเห็นแล้วว่ามีการอัปเดตเกิดขึ้นก็คือที่อินชอนนั่นเอง น้องก็รู้สึกว่าจะประมาณหกโมงเช้าประเทศไทยเมื่อเช้าน้องก็ไปที่สนามบินนะคะ เพื่อบินไปปารีสนะคะ เดี๋ยวเราอ่านพาดหัวข่าวจาก Mint Magazine นะคะ ขออนุญาตเออปารีสจะมีแบมแบมหนุ่มฮอตแฮชแท็กแบมแบมจะเดินทางไปปารีสแฟชั่นวีคเพื่อร่วมชมโชว์ของหลุยส์วิตตอง Men Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ตอนตีสองสามสิบนาทีเวลาไทยนะคะ ทุกคนก็เตรียมตัวรอกันเลยนะคะ โอเค นั่นแหละ เอาเดี๋ยวมา wrap up สั้นๆให้ฟังนะคะ ก็คือน้องแบมมาค่ะ ได้เข้าไปร่วมงานคราวนี้ไปไปดูไปชมโชว์แฟชั่นวีคของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็จากที่เราเห็นแหละว่าน้องมีการทำงานกับหลุยส์วิตตองมาค่อนข้างจะเยอะ ดูเปิด ไอ จี ก็จะรู้เลยว่าโอเค มีหลุยส์วิตตองเยอะมากใน ไอ จี น้อง แล้วก็น้องก็ใส่บ่อยๆมากในช่วงนี้นะคะ ล่าสุดกลับมาที่ไทยครั้งที่แล้ว ก็เหมือนจะไปแวะช็อปหลุยด้วยเนาะ จริงๆอ่ะเราก็พอจะรู้กันแล้วว่าน้องแบมอาจจะไปแฟชั่นวีคแต่เราก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าไปกับหลุยส์วิตตองแน่นอน ก็ confirm นะคะว่าไปกับหลุยส์วิตตองรอบนี้เนาะ ก็นี่จะเป็นแฟชั่นวีคครั้งแรกของน้องแบม จริงๆแล้วอ่ะ เออเท่าที่เรารู้กันมาก็น้องแบมอ่ะเคยได้รับเชิญไปแล้ว แต่ว่าด้วยการติดงานต่างๆที่เกาหลีหรือติดภารกิจอะไรเงี้ยน้องก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสได้ไป ซึ่งแน่นอนว่าแบมมี่อย่างเรา <laughs> อากาเซ่อย่างเราก็ เฝ้ารอเวลานี้อยู่นะคะว่าอยากเห็นน้อง เพราะเรารู้สึกว่าน้องแบมเป็นคนหนึ่งที่เหมาะกับแฟชั่นแล้วน้องก็ชื่นชอบมากๆนะคะ แล้วก็คือมีการปล่อยปล่อยมาเมื่อวานนะคะ ก็มีนิตยสาร ถ้าทุกคนเข้า Twitter ก็จะเห็นเลยว่า แบบ เหมือนแบบทุกคนทุกนิตยสารใน Twitter พร้อมเพรียงกันโพสต์ภาพเอ่อแบมแบมกับหลุยส์วิตตองนะคะ ก็เป็นการส่งข่าวไปแล้วเขาก็แบบโพสต์พร้อมๆกันเนาะ ก็จะโพสต์มาด้วยภาพที่น้องใส่แจ็คเก็ตกับกางเกงที่เป็นเซตเดียวกันของหลุยส์วิตตอง แล้วก็ทุกคนก็จำได้ว่าน้องแบมเมื่อวันก่อนก่อนหน้านั้นหนึ่งวันไหมหรือเออก่อนหน้านั้นหนึ่งวันที่น้องแบมมาทำโพลว่าจะทำผมสีอะไรดีก็แบบสีดำแดงน่ะชนะไป แต่ก็มีการแซวกันเกิดขึ้นว่า มีเออมีเอกาเซ่ท่านหนึ่งพิมพ์ไปว่าเนี่ยพี่แบบแบบดวงอาจจะเหมาะกับสีดำแล้วน้องก็บอกว่าจริงเหรอครับอะไร feel นี้ แล้วน้องก็ทำผมสีดำแต่ว่าด้วยเหตุผลอื่นแต่เราก็แซวไปว่า หรือสายมูหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็เข้าใจกันอยู่ว่าน้องแบมเป็นสายมูพอสมควร <laughs> ก็มาในลุคผมสีดำนะคะ จากเออสีขาวสีดำก็เป็นสีดำล้วน ซึ่งแบบเราเราพูดแล้วว่าน้องแบมทำผมสีดำอ่ะ แล้วมีมันแบบมันมันแบบมันทำให้หน้าน้องอะชัด แล้วดึงดูดอะแบบหน้าน้องพอผมสีดำปุ๊บแบบเออ จะไม่มีอะไรมาแบบดึงดูดสายตาไปเท่ากับหน้าน้องแล้วคราวนี้หน้าน้องแบมจะชัดมากแล้วแบบเราชอบมากนะส่วนตัวเราชอบสีดำมาก ก็ เปิดตัวด้วยลุคหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาให้ดูสามลุคที่เปิดตัวออกมานะคะก็ลุคแรกที่เออนิตยสารปล่อยออกมาแล้วก็น้องแบมอัพ story ด้วยนะคะลุคนี้แล้วก็แล้วก็ลุคที่สองที่น้องแบมอัพ ไอ จี นะคะเป็นแบบเป็นเสื้อที่มีแบบเหมือนเหมือนมีความเขาเรียกมี texture something นะคะที่เป็นภาพใน Instagram แล้วลุคล่าสุดก็คือลุคสนามบินนะคะ Airport Look เป็นเอ่อ monogram เดี๋ยวนะคุณขออ่าน เป็น monogram denim workwear jacket นะคะแล้วก็กางเกงก็จะเป็น monogram denim pants นะคะแล้วก็รองเท้าจะเป็น แอล วี Baroque Wrangler Boot ถ้าอ่านไม่ผิดเออสร้อยก็เป็นของหลุยส์วิตตองด้วยก็คือทั้งตัวก็คือหลุยส์วิตตองนั่นเองนะคะรวมถึงกระเป๋าเดินทางด้วยนะทุกคนก็จะเห็นแบบว่าเขาก็จะมีการโพสต์ภาพ เอ่อ Airport Look ซึ่งแบบเนี่ยมันคือความสนุกของการที่ศิลปินของเราไป fashion week คือทุกคนจะเห็นทุกแบบทุกย่างก้าวซึ่งเราคาดหวังว่าเราคิดแหละและคาดหวังว่าน้องน่าจะมีการอัปเดตตลอดเวลาว่าเออไปที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็แบบมันเป็นความสนุกของการตาม fashion week อะไรเงี้ยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนละกันนะคะไหนๆก็นี้แล้วก็ฝากทุกคนคือ อย่างที่ปุ่นเคยพูดเมื่อคลิปที่แล้วอะ engagement มันสำคัญมากสำหรับ Fashion Week เนอะมันแบบคือการที่เขาเชิญเชิญ เชิญไอดอลเชิญคนที่มีชื่อเสียงเข้าไปแบรนด์อะสิ่งที่แบรนด์ต้องการนอกจาก ขายได้ก็คือ engagement เนอะเพราะว่าสำหรับปุ่นนะความรู้สึกปุ่นคือแบรนด์ใหญ่ๆอะค่ะแบรนด์ที่เขา แบรนด์ระดับเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการแบบว่า สร้างอะไรเพื่อได้ยอดขายเพราะเขามียอดขายที่มียอดขายอยู่แล้วแต่ว่าเขาต้องการ engagement ที่เกิดขึ้นฉะนั้นแบบว่าการพอน้องแบมโพส ไอ จี ก็ที่สำคัญก็คือกดไลค์ไปเอ่อกดไลค์รีเอ่อเขาเรียกอะไรอะเอาไปโพสต์ลง ไออินสตาแกรมของเราอะ ไอ จี Story ของเรานะคะแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แฮชแท็กหรือว่าโพสต์หน้าโพสต์ของตัวเองนะคะเป็นภาพแล้วก็แท็กน้องแบมแท็กแบรนด์หลุยส์วิตตองแล้วก็แฮชแท็กเอ่อ แฮชแท็กของหลุยส์วิตตองรอบนี้นะคะถ้าเป็นของน้องแบมก็จะเป็นแฮชแท็ก BamBamLVMenSS แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะแล้วก็ถ้าเป็นแฮชแท็กของหลุยส์วิตตองรอบนี้ก็จะเป็นแฮชแท็ก แอล วี men M E N S S สองสี่ นะคะก็สามารถที่จะใช้แฮชแท็กสองแฮชแท็กนี้คู่กันไปได้นะคะ แท็กแบรนด์สำคัญนะคะ แท็กแบรนด์สำคัญเพราะว่าเวลาเขาคลิกไปที่แบรนด์แล้วคลิกไปที่แท็กอะมันจะขึ้นว่ามันจะขึ้นรูปน้องแบมอันแรกอะถ้าสมมติมีการ engage เยอะๆ ก็วันนี้ก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดน้องแบมน่าจะถึงปารีสหรือถึงถึง desti ถึงถึง destination ประมาณ สามสี่ ทุ่มประเทศไทย ถ้าเข้าใจไม่ผิด ก็เดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตอีกรอบนึงในคลิปถัดๆไป ถ้า detail ในในเรื่องของแบบลุคเรามาพูดถึงลุคพูดถึงเสื้อผ้าหรือพูดอะไรต่างๆ เดี๋ยวอาจจะมีแบบ wrap up อีกรอบหนึ่งในช่วงอาจจะเป็นช่วงที่น้องอยู่ปารีสช่วงที่มีงานและก็หลังหลังงานปารีสแฟชั่นวีคเดี๋ยวเรามา wrap up อีกครั้งหนึ่งมา recap กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมสำหลักลืมทุกคนทุกคน engagement ของทุกคนสำคัญมากทุกแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย